สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าแล้วก็ชาวส่องด้วย แอบมาส่องราศีเนาะอะไรอย่างนี้ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงิน วันนี้กิฟจะรวมยอดให้เลยแล้วกันนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนธันวาคม หกสาม แล้วนะ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ Merry Christmas นะคะ and Happy New Year ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะ ในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ การเดินทางก็ระมัดระวังนะคะ ใช้รถบนท้องถนน เดินทางกลับบ้านเนาะวันหยุดเยอะมากเลย ก็ขอให้ปลอดภัยมีความสุขกันทุกคนแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้กิฟมาดูกันก่อนเลยว่าความรักความสัมพันธ์ค่ะของคนมีคู่เนาะจะไล่ไปเลยว่าคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดนะคะ ในโหมดของความรักเนาะเราเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกิฟมาดูว่าคนมีคู่ค่ะในช่วง นี้เนาะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ไพ่ Main Energy หลักนะคะของชาวมังกรค่ะ มาเลยใบแรก The Empress ค่ะ ยืนหนึ่งมากแม่ The Empress นะคะ หมายถึงราชินีแห่งความงดงามนั่นเอง ก็คือ The Empress เนี่ยค่ะบ่งบอกหมายถึงความสมบูรณ์นะ ในตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณพราว คุณมีเสน่ห์มากเลย คุณเป็นคนที่ แฟนหรือคู่ของคุณนี่ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยนะ ชาวราศีมังกร ถ้าความสัมพันธ์ของคุณยังดีกันอยู่มากๆอยู่ตอนนี้นะ คุณก็ชิลมากๆเลย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างตามใจแฟนนะ ตามใจคู่ของคุณมากๆเลย คุณเป็นคนใจดี คุณมีเมตตา คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะอ่า The Empress เขาบอกแบบนี้อ่ะลองมาดูกันอีกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกคะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นซะล่ะ คุณดุนะเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีมังกร คุณค่อนข้างเหวี่ยงใส่คู่เหมือนกันนะ ควีนถือ ควีนถือดาบนะคะ แล้วก็ขึ้นมาพร้อมหกเหรียญเนาะ คุณขี้น้อยใจจังเดือนนี้ คุณค่อนข้างคิดมากด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีหรือเปล่า การงานมันเลยโหมเนี่ย ทุกๆอย่างก็เลยไม่ว่าจะเป็นชัตดาวน์เอยการเคลียร์ยอดเอยการสรุปยอดการทำแบบอะไรหลายๆอย่างอ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกนอยคู่ของคุณมากเลยค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีมังกร คุณรู้สึกว่า ขี้น้อยใจอ่ะ มันมีมันมีความรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควรเหมือนสนใจงานหนักมาก แล้วก็ให้แบ่งเวลาไปให้อย่างอื่นมากกว่าตัวคุณเองอ่ะ มันทำให้คุณนอยค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่เปล่าหรอก บางทีเขาอาจจะแค่ทำงานไง เขาอาจจะไม่ได้แบ่งเวลาไปให้ใครหรอก แบ่งเวลาไปให้งาน ถ้าไม่ใช่ชาวราศีมังกรเองนะ อาจจะเป็นคู่ของชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรคุณน่ะ ด้วยตามจากราศีของคุณเองนะ คุณเป็นคนบ้างานอยู่แล้วนะ คุณเป็นคนที่แบบอยากทำอะไรก็คือทำให้เสร็จ ทำให้แบบจบไปเลยอย่างเงี้ย คุณก็ค่อนข้างแบบอยากจะแบบ active ตัวเองเหมือนกันนะ ในช่วงนี้อยากจะเคลียร์งานอยากจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันเสร็จให้มันสำเร็จไปอะค่ะคุณก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้คู่ของคุณหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อว่า แนวโน้มค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้นะคะคนมีคู่ชาวราศีมังกรนะเป็นยังไงกันอีกคะ ควีนถือ เหรียญ หนึ่งถ้วยอ่าดีอยู่นะ คุณรู้สึกว่าคุณ โอเคมากๆเลยในช่วงนี้ต่อให้ยังไม่ค่อยมีเวลากันให้กันหรือว่ายังไม่มี ปัญหาอะไรก็แล้วแต่แต่กิฟรู้สึกว่าการพูดคุยของคุณนะคะในช่วงนี้จะบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ อืมความมีอีโก้แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะคุณรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณคู่ของคุณนะคะ คุณน่ะคิดกับคู่ของคุณอย่างนี้ ว่าตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง ปลอดภัยเป็นความสัมพันธ์ที่ถึงจะ <laughs> ถามว่าไว้ใจได้ไหมก็อาจจะไว้ใจได้ด้วยแหละนิดนึงก็ไม่ได้แบบเสียหายอะไรถูกไหมเราก็ยังแบบไม่ได้ไปเห็นว่าเขาทำอะไรไม่ดีใส่เราแต่เราแค่แค่แบบมีความคิดที่มันแบบฟุ้งเฉยๆบางคู่เอ่อบางคู่ที่อยู่ไกลกันนะคะคุณอาจจะคิดมากเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อมีลับลมคมในอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไพ่ก็บอกนะว่ายังไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นนะมันอาจจะเป็นความคิดของคุณเองนะคะที่คิดมากแต่ยังไงนะคะชาวราศีมังกรช่วงนี้ความรักคุณก็ค่อนข้างราบรื่นสวยงามนะคะคุณค่อนข้างยืนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มากๆคุณยังเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกของเขาได้ดีนะหนึ่งถ้วยก็ขึ้นมายืนยัน The Empress ก็ขึ้นมายืนยัน คุณก็ยังเป็นคนที่เขายังปล่อยวางไม่ได้แล้วคุณก็ปล่อยวางเขาไม่ได้เช่นกันต่อให้มีปัญหากันแบบ เขาเหมือนว่าพ่อแง่แม่งอนนิดๆหน่อยๆอ่ะเหมือนคนไม่ค่อยมีเวลาให้แบบนี้ค่ะคุณจะพ่อแง่แม่งอนกันเรื่องเวลาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสัมพันธ์ทั่วไปก็ยังไม่ได้มีใครเข้ามาบวกนะอืม ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้นะคะเดี๋ยวกิ๊บมาดูคู่ของชาวราศีมังกรกันบ้างนะคะว่าคู่ของชาวราศีมังกรค่ะ ในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สามเหรียญค่ะ สองดาบอืมอย่าไปทำให้เขาคิดมากนะสิเขาก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยเขาก็อดคิดเรื่องคุณมากไม่ได้เหมือนกันนะ เขาก็ยังมีคุณยืนหนึ่งแต่ถ้าคุณอยู่ไกลกันจริงๆนะเนี่ยเห็นปะมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรื่อยๆเขาก็ยังสม่ำเสมอกับคุณอยู่ตลอดนะคะชาวราศีมังกรให้ลดความคิดมากนิดนึงเนาะให้งด ความคิดเกี่ยวกับเรื่องการจับผิดการระแวงอะค่ะมันอาจจะไม่มีอะไรเนาะแต่คู่ของคุณช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งๆไปด้วยความที่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันก็ค่อนข้างอยู่ตัวเนาะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ <laughs> อยู่ด้วยกันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอยู่ตัวเป็นความสัมพันธ์ที่ ก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจยังไม่ได้เปิดเผยกันมามากกว่า แบบบางทีทัศนคติบางอย่างหรือว่าคำพูดนะคะ บางอย่างอาจจะทำให้ คู่ของชาวราศีมังกรเนี่ยคิดมากนิดนึงเนาะ คือความสัมพันธ์มันไปได้อะแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่ต้องปรับกันพอสมควร อ่าเรามาดูว่า คู่ของคุณจะดำเนินการอย่างไรต่อบ้างจ๊ะในช่วงสิ้นปีนี้นะอ่ะ สี่ใบจ้าสี่ใบ ไพ่เดทขึ้นเหรอ เดทหมายถึงคุณอาจจะคุยกับคนที่อยู่ในชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้นะคะ อาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับอย่างที่บอกคือหมอเภสัช ผู้ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะจ๊ะ ได้ ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์แบบเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการขุดเรื่องราวเก่าๆเข้ามาทำให้มันมีปัญหาด้วยนะ เดทมันก็หมายถึง อ่า ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ที่มันคาราคาซังอะค่ะ มันเหมือนจะถูกขุดเข้ามาพูดอีกอะเหมือนคู่ของคุณจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าคุณจะพูดถึงนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะในช่วงนี้ คุณมีคู่สรุปเลยนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปแบบเรื่อยๆนะคะ ระวังระมัดระวังใครจะมาแทรกกลางความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือนกันนะ The Lover ก็คือเข้ามาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ แต่แต่กิฟมีความรู้สึกว่าลึกๆว่าคนที่จะเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์ของคุณหรือพยายามที่จะเข้ามาค่ะ มันเป็นเหมือนคนเดิมๆนะ เดทขึ้นหมายถึงคนเก่าๆ คนเดิมๆอาจจะเข้ามาสร้างปัญหา อะไรที่มันจบไปแล้วอะค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหา แต่กิฟคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะคู่ของคุณก็แลดูแบบเหนื่อยพอแล้วอะเพราะว่าแค่เรื่องที่เรามีกันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขมากพอแล้ว เขาคงไม่อยากดึงเรื่องราวเก่าๆเข้ามาทำให้คุณปวดหัวอีกนะคะ เพราะเขาก็รักคุณมาเขาก็รู้สึกว่าคุณยืนหนึ่งสำหรับเขาแล้ว ไม่อยากแบบ มาทำให้มันมีปัญหากันมากกว่านี้แล้ว แต่กิฟแค่แนะนำนะ ชาวราศีมังกรคุณต้องระมัดระวังเท่านั้นพอไม่ต้องไปกระโตกกระตากนะ ไม่ต้องไปจับผิดเหมือนแบบใส่เข้าไปเต็มที่มันอาจจะไม่มีอะไรอย่างที่เราคิดนะคะ ไพ่ก็เป็นแค่การเตือนนะ เป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมโดยกว้างเท่านั้นนะ อย่ายึดเป็นจริงเป็นจังเด็ดขาดนะ ดูไพ่ก็ดูแบบใช้วิจารณญาณนะคะ เดี๋ยวเครียดเนาะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีมังกรของคนมีคู่หน่อยจ้ะ เห็นไหมเขารักคุณเขาตามใจคุณจะตาย ในช่วงนี้คือแบบ เรื่องการเงินการแบบอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่แบบต้องทำร่วมกันน่ะเขาค่อนข้างให้สเปซคุณพอสมควรให้สปิริตให้แบบตามใจคุณน่ะอ่ะรู้สึกว่า Empress ก็มาไพ่แบบขึ้นแบบเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็คือเหมือนช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างยืนหนึ่งแล้วก็คุณอยากได้อะไร คุณอยากแบบนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยคุณก็ขอได้เลยนะอ่าช่วงเนี้ยคู่ของชาวราศีมังกรตามใจตามใจคุณจังเลย มันก็ไม่ได้มีอะไรลับลมคมในหรอก แต่ก็อยากให้ความสัมพันธ์แล้วก็อยากให้คนที่เรารักถูกไหมคะ มีความสุขก็เท่านั้นเอง มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีมังกรจ้า นะกิฟขอสี่ใบนะคะ ไพ่เมนจี้หลักค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คุณอาจจะได้กิจกรรมทำอะไรร่วมกันนะจ๊ะในช่วงสิ้นปีนี้ อาจจะได้แบบออกเดินทางออกท่องเที่ยวหรือว่ามี passion มีความรู้สึกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้ เพราะขึ้นหนึ่งไม้เท้ามันเป็นอะไรที่กำลังเริ่มต้น แต่คุณก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยคือค่อนข้างเข้าถึงยากอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันจับต้องไม่ได้ The World ขึ้นมาหมายถึงว่าคู่ของคุณหรือตัวคุณเองนะ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณทำตัวเหมือนคุณเข้าถึงยาก คุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามที่จะเข้าหาเขานะ อืม คุณพยายามอย่างมากเลย แต่คุณก็รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ เนี่ย คุณก็พยายามทะเยอทะยานมากเลย ช่วงนี้ชาวราศีมังกร คุณพยายามหานู่นหานี่เข้าหาเขา แต่คุณก็รู้สึกว่าเขายังเป็น The World อะค่ะ เขาก็ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีความสุขที่แบบ ไม่มีคุณก็ได้ คุณคิดแบบเนี้ย อ่า แต่คุณก็ปล่อยเขาไปไม่ได้ไง คุณก็เป็นแบบหกไม้เท้าที่พุ่งทะยานไปหาเขานะ เนี่ย คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ ที่ไม่ชัดเจนก็เพราะแบบ เขา <laughs> เขาอาจจะแบบ เพียบพร้อมเกินไปก็ได้ เขาอาจจะมีอะไรที่เราเข้าไม่ถึงเขาจริงๆ แล้วก็เขาแลดูค่อนข้างมีโลกส่วนตัว มีพื้นที่ มีสเปซ มีแบบ มันเป็นผู้ชายใน เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ในอุดมคติของคุณมากๆนะ ชาวราศีมังกร แล้วคุณคิดว่าคุณจะไขว่คว้า คุณจะเอื้อมเขามาค่อนข้างยาก คุณก็เลย นิ่ง นิ่งเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้นิ่งแบบหายนิ่งแบบคุยไปเรื่อยๆ ใช้ความเรื่อยๆมากกว่า เพราะว่าขึ้นอัศวินถือถ้วย คุณก็ใช้ความแบบคารมของคุณ ความมั่นคง ความหนักแน่น ความจริงใจของคุณน่ะ คุณก็พยายามแบบ เข้าหาเขาแบบเนี้ย อย่างนี้มากกว่า แต่รู้สึกว่าเป็นคนที่คุณพยายามพอสมควรเลยนะ พยายามอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะจ๊ะ ว่า คุณสามารถจัดการหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหม คุณสม่ำเสมอค่ะ คุณพยายามมากเลย แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ถอดใจเพราะขึ้นห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงคุณ คุณสับสนแล้วคุณก็ลังเล คุณรู้สึกว่าเขาก็อยู่อย่างนั้นก็ดีอยู่แล้ว อืม คุณรู้สึกเหมือนคุณต้อยต่ำอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะ โอ้ ทำไมไพ่ให้อ่านแบบนี้เนาะ มันรู้สึกเหมือนแบบคุณไม่ได้เหมาะสมกับเขา เหมือนเขาอยู่สูงเกินไปอ่ะ ประมาณนี้ เหมือนเขาเพียบพร้อมเกินไปที่จะมาหาคุณ อ่ะ ไม่ต้องไปคิดเรื่องดอกฟ้าหมาวัดนะจ๊ะ คนสมัยนี้ค่ะ เท่าเทียมกันอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ ใครๆก็รักกันได้ ไม่ต้องคิดมาก ชาวราศีมังกรคุณบวกไปเลยจ้ะ เชื่อเขา เนี่ยคนก็พยายามโคตรๆบอกเลยโคตรๆคุณจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงคุณมีความหวังค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีแต่คุณก็เหมือนแบบตีกับตัวเองอย่างที่บอกคุณทั้งตีกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีวะจะเดินต่อดีไหมจะถอยดีไหมจะถอดใจดีหรือเปล่าแต่คุณก็เต็มไปด้วยแรงปรารถนาที่มีต่อเขาพอสมควรเลยนะ กิฟอยากเป็นกำลังใจให้จังเลยถามว่ามีโอกาสสมหวังไหม ค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะคุณก็มีอะไรที่ทำให้เขาสนใจคุณไม่น้อยเหมือนกันนะชาวราศีมังกรคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่ช่วงนี้คุณต้องใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์หน่อยเหมือนคุณต้องฉลาดเกมโกงนิดนึงอะถ้าอยากแบบ อยากได้เขามาจริงๆอะคุณคุณต้องแบบ บุกเยอะกว่านี้หน่อยนึง เขามองเห็นว่าคุณมีอะไรน่าสนใจนะคุณต้องเอาสิ่งที่มันน่าสนใจตรงนั้นแหละมาทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลแนะนำกันเนาะ อืม ไพ่ใบนี้จ้ะไพ่แนะนำ เขาอาจจะมีแรงปรารถนาเกี่ยวกับคุณในเรื่อง ทางด้านเขาเรียกว่าอะไรนะ รูปธรรมไหมด้านนอกภายแบบร่างกายของคุณก็ได้แต่คุณก็อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจหลักฐานอะไรอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นแค่แบบชั่ววูบแล้วก็ชั่วคราวอ่ากิฟเลยมีความรู้สึกว่าถ้าเขาแบบโจ่งแจ้งเลยแสดงออกเลยว่าถ้าคุณเขาต้องการคุณแบบทางเรื่องด้านร่างกายนะคุณก็ถอยออกมาได้คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากให้ใครมามองค่าของคุณแค่ภายนอกเท่านั้นเนาะอยากให้เขามองได้ถึงจิตใจของเรามากกว่านะคะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วกันเนาะยังไงก็ได้ไปต่อจ้ะแต่ว่าไปต่อแบบไหนคุณต้องตัดสินใจเองนะคุณสามารถลดอีโก้ของเขาลงมาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วสามารถจูนกับคุณติดไหมเพราะทัศนคติบางทีของการมีคู่มันก็สำคัญนะ ต่อไปเรามาดูคนโสดกันบ้างจ้ะคนโสดชาวราศีมังกรนะจ๊ะไพ่เมนิจี้หลักค่ะห้าไม้เท้า ตีกันพอสมควรเลยนะความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณปวดหัว คุณมีตัวเลือกเข้ามาเหมือนกันนะ คุณก็เลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกเหมือนกันแต่คุณก็ไม่เคยปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยหายไปเลยคุณก็ขอรับไว้ทั้งหมดต่อให้มันทำให้คุณปวดหัวมันทำให้คุณรู้สึกแย่ก็แล้วแต่ อืมปลงๆบ้างก็ดีนะชาวราศีมังกรเหมือนคุณทะเยอทะยานจังเลยอะเหมือนคุณอยากจะมีแบบมีคู่ไปเขาดาวไหมช่วงนี้เหมือนคุณใช้ความพยายามแบบ ไม่รู้สิ เหมือนคุณอยากจะแบบสละโสดมากๆเลยอะค่ะ มันเลยทำให้คุณแบบตกตะกอนด้วยอะคุณก็รู้สึกแบบล้าๆไปเหมือนกันคุณคุณรู้สึกว่าคุณจะ จะอยากมีครอบครัวแล้วอะอยากสร้าง อยากสร้างแบบครอบครัวแบบให้มันเป็นกิจจลักษณะสักที Ten of Cups ขึ้นมา ถ้าคุณไม่ได้ไปข้องเกี่ยวกับคนมีคู่ คนมีพันธะ คนมีเจ้าของนะ ไม่งั้นคนเหล่านั้นนะคะจะเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณแบบฉับพลันแบบเร็วไว แล้วคุณก็รับไว้เหมือนกัน รับไว้จนมันปวดหัวเลยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีคุณก็ไปหลงคนมีเจ้าของได้ยังไงอ้าวกิฟขอแนะนำนะ อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอาด้วยนะ คนโสดชาวราศีมังกร ต่อให้เขาจะเข้ามาเล่นด้วยกับคุณ คุณควรปฏิเสธไว้ก่อนเลยนะคะ The Tower มันอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะ จากดีเป็นไม่ดี จากไม่ดีเป็นดีก็ได้ กิฟเลยมีความรู้สึกว่าคุณต้องระวังความคิดของคุณในช่วงนี้นะ อาจจะแบบทำให้คุณแบบ ไขว้เขวแล้วก็หลงผิดได้ง่ายนะจ๊ะ ระวังนิดนึงจ้ะ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ ชาวราศีมังกร คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณรู้สึกว่าคุณอยากแบบมีใครสักคนหนึ่งจริงๆนะ คุณเหงามากๆเลยอะ เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเหงา แต่คุณก็ไม่ได้อยากเป็นคนในความลับของใครอะอืมแต่คนที่มาจีบคุณนะคะ ในช่วงนี้บอกได้เลยนะ ว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนที่มีพันธะแล้วนะจ๊ะ คุณต้องระวังให้ดีสืบค้นข้อมูลของเขาให้ได้ดี เนี่ยชัดเจนมากเลยจ้า คุณก็ต้องระวังใจของตัวเองนิดนึง คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็จริงแหละ แต่คุณจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่มีพันธะหรือว่าคนที่มีเจ้าของแล้วไม่ได้นะ มันเป็นการทำผิดศีลธรรมนะคะ ไม่เอานะ กิฟเลยอยากให้กำลังใจคนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้า คุณไม่รีบร้อนจนเกินไป อยากให้คุณรออีกสักหน่อยแล้วกัน อาจจะเป็นปีหน้าปีใหม่เลยเนาะ เป็นปีดีๆ อาจจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรของคุณก็ได้ ช่วงนี้ถ้าคุณพักได้คุณพักไปก่อน ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึก toxic อะคุณคุณหยุดไปเหอะ คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรทั้งนั้น คุณอยู่เฉยๆดีกว่า รอจังหวะรอโอกาสคนที่ใช่ เขาก็จะมาหาคุณเองนะ เชื่อกิฟแล้วมันจะดีเอง อ่ะเรามาดูไพ่ oracle แนะนำคนโสดค่ะ ชาวราศีมังกร เป็นยังไงกันบ้างเห็นไหม ถ้าคนที่เข้ามา มันจะไม่โอเคกับใจคุณมากๆเลย คุณเหมือนคุณรีบร้อนด้วย แล้วก็ อาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆ ที่มันทำให้คุณโหยหา เหมือนคุณอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้อะค่ะในช่วงเนี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคว้าใครเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก่อนก็ได้ ซึ่งกิ๊บจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ผิดนะ ความสัมพันธ์มันจะต้องเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่มันใช่ ที่มันคลิก ที่มันโอเค ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่มันจับจับเจ้าจับแบบหยิบอยู่ดีก็หยิบเอาเข้ามาหยิบเอาเข้ามาแบบเนี้ย มันเลยรู้สึกว่า กิ๊บ กิ๊บไม่เห็นด้วยนะ ถ้าชาวราศีมังกรจะตัดสินใจแบบนี้นะคะ แล้วไพ่ก็แนะนำมาแบบนี้ด้วย กิ๊บรู้สึกว่าให้คุณระวังก็แล้วกัน คุณทนเหงาหน่อย ดีกว่าไปทนไปเป็นของเล่นให้ใครนะ จะบอกเลยว่าช่วงเนี้ย ความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนเงื่อนรักสามเศร้าคือค่อนข้างเยอะมาก กิ๊บดูดวงส่วนตัวไง คือแบบจะค่อนข้างเจอแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากๆ เป็นเพราะว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์บางอย่างอะคุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ไง คุณไม่เข้าใจว่า เราควรจะเริ่มต้นแบบไหน บางคนเริ่มต้นแบบความสัมพันธ์ผิดๆ แล้วอยากจะทำให้มันถูก ซึ่งมันผิดแต่แรกอะ บทสุดท้ายมันก็ต้องผิดถูกไหม มันน้อยมาก เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะเริ่มต้นแบบผิดๆ แล้วจะจบลงแบบ happy อะ กิฟก็จะเตือนไว้อย่างนี้นะ ชาวราศีมังกรคุณต้องระวังใจของตัวเองนะ อย่าคว้าใครก็ได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะจ๊ะ มาจ้ะ ต่อไปนะจ๊ะ ชาวมังกร เรามาดูการงานกันบ้างจ้ะ ขอสี่ใบ ให้กับการงานของชาวราศีมังกรหน่อยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปวดหัวอีกแล้ว รู้สึกว่าการงานไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ เพื่อนฝูงในที่ทำงานรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยมีใครแบบ สนใจหรือว่า แสดงความคิดเห็นหรือเข้าข้างในสิ่งที่เราพูดเลยเวลาเราจะเสนอความเห็นอะไรมันเลยทำให้เราตกตะกอนนะ เป็นความคิดที่เรารู้สึกว่า ปวดหัวจังเลย แต่คุณก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้นะ ให้ระวังการทะเลาะด้วยนะจ๊ะ การมีปากเสียงเกิดขึ้นนะ เนื่องจากการไม่ยอมกันนี่แหละในที่ทำงานนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องคำพูดแน่นอนเลยคำพูดชัดเจนมาก แล้วก็การทำงานที่ผิดพลาด ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ โรงไฟฟ้านะ เกี่ยวกับเรื่องสายไฟ เรื่องโรงไฟฟ้า เครื่องขุดเจาะน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมอะไรต่างๆ คุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟระบบไฟให้มันดีก็แล้วกันนะคะ ระวังพวกไฟช็อต ไฟดูด ไฟอะไรอย่างเงี้ย การงานนะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่ายกับงานที่คุณทำอยู่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคม แล้วก็หน้างานที่มันเกิดขึ้นในตอนเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกแบบคุณอยากลาออกเหมือนกัน คุณรอดูโบนัสก้อนนี้มันโอเคไหม ถ้าโบนัสก้อนนี้หรือว่าเงินที่คุณได้ประจำทุกเดือนนี้ค่ะมันโอเค คุณก็ยังอยากอยู่ต่อนะ แต่ถ้ามันไม่คุณก็ยังเป็นการตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะทำยังไงต่อกับงานที่ ค่อนข้างเยอะปัญหาที่ค่อนข้างที่จะถาโถมเข้ามาในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ กิฟว่าคุณเป็นคนเก่งนะชาวราศีมังกรคุณผ่านไปได้แหละ แต่ว่า แค่จะต้องระวังระวังหน้าระวังหลังแล้วก็ระวังคำพูดนิดนึงด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนตรงๆด้วยชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะไฟท์เลยอาจจะพูดเลยอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การสื่อสารได้นะคะอ่ะเรามาดูการเงินกันบ้างจ้ะการเงินของชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวานี้นะคะเป็นยังไงกันบ้าง ซื้อเกี่ยวกับเรื่องโอ๊ยชี้นำหวยได้ไหม อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องอ่าการเดินทางได้คุณอาจจะเดินทางทะเบียนรถนะ ไปหยิบจับทะเบียนรถไปจับต้องทะเบียนรถของใครแบบไปต่างถิ่นต่างอำเภอไปเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยคุณลองดูป้ายทะบงทะเบียนไว้บ้างนะอาจจะให้โชคคุณได้นะคะในช่วงนี้ การเงินก็ยังคงเป็นอุปสรรคอยู่เหมือนเดิมนะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายไว้นะจ๊ะ อาจจะใช้จ่ายด้วยอารมณ์ ใช้จ่ายแบบไม่มีเหตุผลอยู่ดีๆก็คืออยากใช้อยากใช้ใช้ออกไปให้มันหมดอะไรแบบนี้อืมชั่งใจเหมือนกันว่าคุณจะใช้แต่แบบถึงเวลาที่คุณใช้คือคุณใช้แหลกมาก คุณมีมีการคิด การคำนวณเงินนะ แต่ช่วงนี้คุณจะแบบเหมือนหมดกับไปกับเรื่องที่เราอยากได้อะค่ะ หมดกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดอะอ่าอย่างนี้มากกว่า แต่ถ้าลองเสี่ยงโชคดูอย่างที่กิ๊บบอกนะ พวกทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้โชคให้แบบ นิดๆน้อยๆอ่ะติดกระเป๋าก็ได้นะคะ โอเคจบแล้วสำหรับคลิปเนาะดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะของของชาวราศีมังกรประจำสิ้นปีนี้เนาะเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กิฟต์นะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนเจอกันปีหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ